ยินดีต้อนรับเข้าสู่ buff nerf ของทุกตัวละครในเกม Marvel Rivals Season 5.5 เราเริ่มจากแวนการ์ดก่อนเลยนะครับ เอมม่านั้นเลือดพื้นฐานเพิ่มมา 50 นะครับ แต่มันคือการ nerf เอมม่านะครับ เพราะว่าเอมม่านั้นไม่ได้เป็นหัว team up อีกต่อไปแล้ว team up เอมม่าออกไปแล้วทำให้โบนัสเลือด 100 ของเอมม่าเนี่ยไม่มีแล้วเท่ากับว่าเอมม่าเลือดลดลงไป 50 นะครับ เป็นการ nerf เลือดเอมม่านะ ต่อมาเพนนีเพนนีก็โดน nerf เช่นกันนะครับ เลือดจาก 750 เหลือ 700 นะซีซั่นนี้เพนนีมี skill heal ตัวเองแล้ว มันเลยอึดมากนะครับ ต้องเรียกว่ามากเลย แล้วมันก็ค่อนข้างเก่งเลย มันก็โดน nerf ไปนิดนึงนะครับ เนื่องจาก heal ตัวเองได้แล้วเลือดก็ลดไปหน่อยนะ ต่อมา The Thing The Thing ได้ buff นะครับ damage skill คลิกขวาของ The Thing นั้น damage เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม damage นั้นได้บวก 8%เลือดศัตรู ตอนนี้เป็นบวก 10%เลือดศัตรูนะครับ แล้วก็ skill ทุบของ The Thing หรือ skill shift ที่ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถ dash ได้ถ้าทุ่มโดน จาก 3 วิเป็น 5 วิเลยครับ คือนานมากนะเอาจริงๆนี่เป็นการ buff ที่ค่อนข้างดีเลย เป็นตัว anti ของจริงเลยคราวนี้ต่อมาทอทอได้ buff นะครับ เป็นการ buff นิดนึงคือเวลาทอนั้นพุ่งปกติแล้วทอพุ่งไม่สามารถขยับได้ แต่คราวนี้ทอสามารถเปลี่ยนทิศระหว่างตัวเองพุ่งได้แล้วนะครับทำให้เคลื่อนที่ได้ดีขึ้นนั่นเอง เรามากันที่ duelist บ้างตัวแรกเลยเบลดครับเบลดได้ buff นะครับ skill การโจมตีของเบลดทั้งการหมุนตัวและการตีธรรมดานั้นได้เพิ่มทั้งคู่นะครับ damage ในขณะที่ skill E หรือ skill ดูดเลือดเบลดเนี่ยปกติแล้วคุณจะได้รับ heal น้อยลงใช่ไหมครับคราวนี้ได้รับ heal เพิ่มขึ้นนะครับก็คือการ buff นั่นเองปกติคุณลด heal ไปถึง 35%ตอนนี้ลดแค่ 25 นะครับได้ heal มากขึ้นก็คือเบลดนั้นอึดขึ้นนั่นเอง ต่อมาแดร์เดวิลโดน nerf นะครับเลือดของโบนัส team up นะครับแดร์เดวิลนั้นลดไป 25 นะครับก็คือแดร์เดวิลเหลือเลือด 300 นั่นเองถามว่ามันเปลี่ยนอะไรไหมสำหรับผมก็ไม่นะครับน่าจะโดนแบนเหมือนเดิมนะครับต่อมา Human Torch Human Torch ได้ buff นะครับตัวนี้ตายแบบตายสนิทเลยครับลดการขยายตัวของ skill โจมตีธรรมดานะครับหรือถ้าพูดง่ายๆคือ damage เพิ่มขึ้นเลยครับเพราะมันแตกน้อยลงนะครับและยิ่งในระยะไกลยิ่งแรงขึ้นนะครับนอกจากนั้นยังเพิ่ม damage ของ skill โจมตีด้วยนะครับในขณะที่ fall off damage โดนลดลงนะครับคือเป็นการ nerf damage fall off นั้นใกล้กว่าเดิมนะครับก็คือเป็นการเพิ่มทำให้ Human Torch นั้นยิงใกล้ดีขึ้นนะครับแต่ลดระยะไกลให้มันพอๆเท่าเดิมนะครับในขณะที่ skill shift และ skill พุ่งทุ่มของ Human Torch นั้นได้ buff นะครับคือการพุ่งทุ่มนั้นเร็วขึ้น ในขณะที่ทำ damage ก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเป็นการทำให้ Human Torch หนีได้ดีขึ้น แล้วก็ทำ damage มากขึ้นด้วย ก็น่าจะเล่นได้มากขึ้นใน Human Torch แต่ผมไม่อยากให้มันเป็น meta นะผมไม่ชอบ Human Torch เลย ต่อมา Phoenix Phoenix ได้ buff นะครับ skill ulti ของ Phoenix นั้นเลือด 400 เป็น 500 แล้วครับตอนนี้คือคุณจะทำลายได้ยากขึ้นนั่นเอง คือถ้าใน rank สูงๆเนี่ยถ้าเขาช่วยกันจริงๆเนี่ยมันทำลายได้ค่อนข้างง่ายนะ ulti Phoenix ในตอนนี้ถ้าคุณมีตัว hitscan สักตัวหนึ่งเพราะตอนนี้ hitscan damage แรงมากนะไซล็อกครับไซล็อกโดน nerf นะครับวันนี้ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับแต่การ nerf คือการเก็บ ulti ของไซล็อกนั้นนานขึ้นนะครับก็เป็นการ nerf ที่น่าสนใจครับตัวมันก็น่าจะยังเก่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับผม แต่ที่ทำให้มันเก่งเกินไปเพราะ ulti เนี่ยแหละครับก็รอดูไปนะครับ Scarlet Witch ได้ nerf นะครับหยอกครับ buff skill คลิกขวานั้นรีเร็วขึ้นนะครับถ้าคุณไปดูดใครมา ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือ damage Scarlet Witch เพิ่มขึ้นนั่นเองเพราะคลิกขวาได้บ่อยขึ้นนะแล้วก็ skill stun นั้นเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับนอกจากนั้นตอน Scarlet Witch ปานะครับมันจะไม่มีเวลา delay ตอนระเบิดนะครับเท่ากับว่ามันจะระเบิดทันทีเลยนะครับก็สมควรทำตั้งนานแล้วครับผมก็ไม่เข้าใจมันจะมี delay ไปทำไมนะครับก็จะเป็นหนึ่งใน stun ที่ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าคราวนี้ Scarlet Witch ใช้ได้ตามต้องการแล้วมันระเบิดทันที ยังไม่จบ ulti ของ Scarlet Witch ก็ได้ buff นะครับดูดศัตรูนั้นง่ายขึ้นนะครับก็คือศัตรูโดนดูดมากกว่าเดิมนั่นเอง Punisher Punisher ได้ buff damage ปืนกลของ Punisher นั้นเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ผมว่า Punisher ก็ damage แรงอยู่แล้วนะครับไม่รู้เพิ่ม damage มันทำไมนะครับ Wolverine Wolverine ได้ buff นะครับ ulti ของ Wolverine ปกติเวลาดึงศัตรูขึ้นเนี่ยคุณจะเล็งได้แค่พื้นนะครับ คราวนี้จะเล็งกำแพงได้แล้วด้วยนะครับ ก็คือทำให้วูลินมี choice มากขึ้นแล้วก็ทุ่มได้เร็วกว่าเดิมด้วยนะครับในบางที ไม่รู้จะปรับทำไมผมว่า ulti วูลินก็ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาแกมบิดแกมบิดโดน nerf นะครับ เก็บ ulti ได้ช้าลงนั่นเองก็คือเพิ่ม cost ของ ulti 200 เองนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรมาก main แกมบิดไม่ต้องตกใจนะครับ มันยังเร็วกว่าเดิมนะครับ ต่อมา Invisible Woman โดน nerf เหมือนแกมบิดเป๊ะเลย เพิ่ม cost ulti เช่นกันนะครับ เก็บนานขึ้น ซึ่ง Invisible Woman เนี่ยไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะตัวมันโกงมากๆนะครับ ผมว่า nerf แค่นี้ยังอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ ต่อมาโลกิโลกิได้ buff นะครับโคลนของโลกินั้นทำ damage และ heal เพิ่มขึ้นนะครับ จะกลับไปเท่าเดิมอีกแล้วนะครับ ต่อมามาถึงตัวที่ได้ buff มากที่สุดของ season นี้แล้วนะครับ อย่างน้อยสำหรับผมนะครับลูน่าสโน <laughs> มันกลับมาอีกแล้วนะครับลูน่าสโนตอนนี้สามารถให้ไอดอลตัวเองได้เลยครับ skill ที่เอาไว้ tag เพื่อนนะครับ ตอนนี้สามารถ heal ให้ตัวเองได้แล้วนะครับลูน่าสโน tag ให้ตัวเองนะครับ ก็คือ skill อย่างเหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่ลูน่าสโนนั้นทำการ heal เพื่อน เวลาคนที่ได้ไอดอลเนี่ยก็จะได้ 10%ของ heal ที่ลูน่าสโนทำนะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลาลูน่าสโนให้ไอดอลตัวเองก็คือได้ 10% heal นะครับ แต่ยังไม่พอครับลูน่าสโนยังได้ damage boost กับ heal อีกนะครับ ก็คือ damage เพิ่มขึ้น heal เพิ่มขึ้นตอนให้ไอดอลตัวเองนะครับ ก็คือลูน่าสโน heal แรงขึ้น damage เพิ่มขึ้น heal ตัวเองได้อีกต่างหาก แล้วก็สุดท้าย skill stun ของลูน่าสโนไวขึ้นนะครับ ก็คือพุ่งไปเร็วขึ้น ก็คือ stun คนง่ายขึ้นอีกต่างหาก ผมว่าผมโอเคกับไอดอลนะ แต่สำหรับผม boost 10%เนี่ยมันเยอะเกินไปหน่อย ต่อมาร็อกเก็ตร็อกเก็ตโดน nerf นะครับ ulti ร็อกเก็ตนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ เก็บยากขึ้นนั่นเอง ต่อมาอัลตรอนอัลตรอนนั้นได้ buff แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แทบจะตายแล้วครับตัวนี้ อัลตรอนมีโดรน 2 อันแล้วนะครับเท่ากับว่า heal 2 คนได้ในเวลาเดียวกันแล้วครับในตอนนี้ ในขณะที่ skill ให้กล่องอัลตรอนนั้น ally คนที่มีโดรนนะครับปกติจะได้เกราะด้วยใช่ไหมครับ คราวนี้จะได้ทั้ง speed boost และ damage boost เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ คนที่โดรนอยู่กับตัวตอนอัลตรอนนั้นกด skill เพิ่มเกราะนะครับ แต่จะเพิ่ม ulti อัลตรอนขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้เก็บยากขึ้น เพราะว่าคุณมี heal ถึง 2 อันแล้วนะครับโดรน 2 ตัวทำให้ ulti คุณมันจะเก็บเร็วขึ้นนะครับก็เท่าเดิมแหละสรุปอาจจะเร็วขึ้นด้วยซ้ำนะผมว่าครับพวกนี้ก็เป็น buff เรื่องของตัวละครในเกม Marvel Rivals ใน season 5.5 นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมขอให้เป็นวันที่ดีของดีที่สุด